กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ โรงเรียนรวมไทยพัฒนาสอง เรื่อง วุ้นหลากสี เวลาในการทำกิจกรรม สี่ ชั่วโมง กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ เป็นกิจกรรมในหมวดที่สี่ เสริมสร้างทักษะการทำงาน การดำรงชีพ และทักษะชีวิต ซึ่งทางโรงเรียนรวมไทยพัฒนาสอง มุ่งเน้นให้ผู้เรียนนำกิจกรรมเรื่องวุ้นหลากสีไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน และส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสุขกับการทำกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ โดยการทำกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ เรื่องวุ้นหลากสี มีขั้นตอนการดำเนินกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง ขั้นเตรียม ครูให้ผู้เรียนดูภาพวุ้นและวิดีทัศน์การทำวุ้นหลากสีจากอินเทอร์เน็ต นัดหมายการเตรียมอุปกรณ์และวัตถุดิบ ดังนี้ ส่วนผสมตัววุ้น หนึ่ง วุ้นผง หนึ่งช้อนโต๊ะ สอง น้ำเปล่า สามถ้วยตวง สาม น้ำตาลทรายเศษสามส่วนสี่ถ้วยตวง สี่ น้ำใบเตย สองช้อนโต๊ะ ห้า น้ำกระเจี๊ยบ สองช้อนโต๊ะ หก น้ำอัญชัน สองช้อนโต๊ะ ส่วนผสมหน้าวุ้นประกอบด้วย หนึ่ง วุ้นผง หนึ่งช้อนโต๊ะ สอง น้ำเปล่า สองถ้วยตวง สาม น้ำตาลทราย เศษหนึ่งส่วนสองถ้วยตวง สี่ เกลือป่น หนึ่งช้อนชา และ ห้า หัวกะทิ หนึ่งถ้วยตวง สอง ขั้นปฏิบัติ ครูอธิบายและสาธิตวิธีการทำวุ้นหลากสีให้แก่นักเรียน ก่อนที่จะให้นักเรียนร่วมกันทำวุ้นหลากสี โดยมีครูคอยแนะนำตามขั้นตอนต่อไปนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง นำใบเตย ดอกอัญชัน และดอกกระเจี๊ยบ มาล้างทำความสะอาด จากนั้นนำมาคั้นเอาแต่น้ำ ใส่ถ้วยเตรียมไว้ ขั้นตอนที่สอง ทำตัววุ้นสีเขียว โดยการผสมวุ้นกับน้ำเปล่า ตั้งไฟเคี่ยวจนวุ้นละลาย เสร็จแล้วใส่น้ำตาล คนจนน้ำตาลละลายจนหมด แล้วนำไปตั้งไฟพอเดือดทั่วกันดี จากนั้นใส่น้ำใบเตยที่เตรียมไว้คนให้เข้ากัน ยกลง เทใส่พิมพ์ที่เตรียมไว้ทันที ทิ้งไว้ประมาณ เจ็ดถึงสิบ นาที เพื่อให้ตัววุ้นแข็งตัวเล็กน้อย ขั้นตอนที่สาม ทำหน้าวุ้น โดยผสมวุ้นกับน้ำ ตั้งไฟเคี่ยวจนวุ้นละลาย ใส่น้ำตาล คนจนน้ำตาลละลาย จากนั้นผสมหัวกะทิ เกลือ คนจนเกลือละลาย คนพอเดือดทั่วแล้วยกลง ขั้นตอนที่สี่ เทส่วนผสมหน้าวุ้นลงบนตัววุ้นที่มีลักษณะแข็งตัวเล็กน้อย จากนั้นค่อยๆหยอดหน้าวุ้นเพื่อไม่ให้ตัววุ้นและหน้าวุ้นผสมกัน ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วนำออกจากแม่พิมพ์ ขั้นตอนที่ห้า ทำตัววุ้นสีม่วง และสีชมพู ตามขั้นตอนที่สองถึงขั้นตอนที่สี่ ขั้นตอนที่หก จัดใส่ภาชนะให้สวยงาม ขั้นตอนที่เจ็ด นักเรียนและครูร่วมกันรับประทานวุ้นหลากสี สาม ขั้นสรุป ครูและนักเรียนร่วมกันสรุปกิจกรรม และจัดทำเอกสารสรุปกิจกรรม ผลที่เกิดกับผู้เรียน หนึ่ง นักเรียนมีทักษะในการทำขนมวุ้น และสามารถประยุกต์การทำวุ้นแบบต่างๆได้ สอง นักเรียนสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการสุเนศ รักแก้ว ในภาคเรียนที่ผ่านมาได้รับการสนับสนุนเสมอมา ผู้เรียนมีความสุขและกระตือรือร้นในการเข้าร่วมกิจกรรม และสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน